เราโชคดีเรามีสมบัติและเนื้อนาบุญอันเลิศยังอยู่บนโลกนี้ ครูบาอาจารย์ของเรานี่นะอะไรที่เนื่องในวิชาธรรมกายโดยเฉพาะ10 ตุลาคมอย่าลืมนะเราจะมาเพิ่มกองกฐินเราครั้งที่2เพราะฉะนั้นนะให้ปลื้มปีติว่า บุญเนี่ยมหาศาลในฐานะนักแสวงหาบุญอะโชคดีที่บุญใหญ่ๆยังอยู่ในโลกนี้และเราจะได้สละปัจจัยโดยเฉพาะภาวะโควิดนี่ก็ยากลำบาก ยิ่งยากลำบากบุญก็ยิ่งทับทวีกฐินธรรมชัยสร้างทุกสิ่งปีนี้ตรงกับอาทิตย์ที่7พฤศจิกายนพุทธศักราช2564คือเดือนหน้าต้นเดือนหน้าทอดกฐินวัดพระธรรมกายแล้วกฐินธรรมชัยนะเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่นะคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายหล่อเลี้ยงบุคลากรเผยแผ่เขตในมากกว่า 5,000 ชีวิตหล่อเลี้ยงทุกระบบงานทุกโครงการของวัดพระธรรมกายที่โครงงานต่างๆเนี่ยจะซูมก็ดีอะไรก็ตามนี่นะเงินจากกองทุนกฐินธรรมชัยก็หล่อเลี้ยงทุกระบบเลยอาจจะมีกองทุนพิเศษภัตตาหารบ้างยาบ้างถ้าหมดก็มาอาศัยกองทุนธรรมชัยเนี่ยเป็นตัวที่หล่อเลี้ยงให้งานคงไปได้ เพราะฉะนั้นนะให้เราปลื้มยิ่งมีการใช้งานเงินก็ทับทวีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จากน้อยก็โชว์เรานะว่าวันเกิดหลวงปู่10 ตุลาอาทิตย์หน้านะเราจะมาสมทบกฐินครั้งที่2กันนะอย่าลืมนะเห็นไหมเด็กๆก็รู้นะรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรนี่นะอย่าลืม10 ตุลาคมนะเรามาเพิ่มกองกฐินให้ใกล้สู่เป้าหมายแล้ววันกฐินก็ปิดกองเลยปีนี้ให้เราตั้งใจเอาเลยว่าจะเอาเท่าไหร่ให้เต็มปรารถนาของเราเลยจะทำอย่างไรดีมาดูวิดีโอ
ที่เรามีวันนี้ก็เพราะที่ตรงนี้คือมีเส้นทางสร้างบารมี เราเป็นดังพี่น้องได้ช่วยกันประคองร่วมสร้างบุญญาและได้นำพาโลกเรื่องรอง เรามีธรรมะให้ได้ฟังแต่ยามเช้าสวดมนต์ไหว้พระกลั่นใจให้นุ่มเบาได้กำลังใจมาจากใครคนหนึ่งแม้จะนานเท่าไร ใจก็ยังคิดจะสร้างบุญต่อไปจนร่างนี้นั้นต้องตายในบั้นปลายสุดท้ายขอตามตะวันจะรักพ่ออยู่อย่างนี้จนตราบวันสิ้นชีวิตกลับดุสิตบุรีสร้างความดีไปพร้อม กัน สร้างบุญไปพร้อมกันสร้างบุญไปพร้อมกัน มีเธอ และมีฉันชุ่มใจไปพร้อมกัน ถึงใครว่าร้ายมาสักเท่าไรก็ยังชุ่มบุญและชุ่มใจมีเพียงมุ่งหน้าและก้าวไปและไปให้ถึงวันมีชัยเราจะรักบุญจนแก่เฒ่าสิ่งใดไม่ดีเราไม่เอาคิดแต่สร้างบุญให้ตัวเราด้วยใจใสๆที่นุ่มเบาบุญจะนำพาให้หล่อสวยและมีปัญญาคอยอำนวยไม่เจ็บไม่จนและร่ำรวยทุกอย่างสำเร็จด้วยบุญหากเหนื่อยมากแค่พักและลุกขึ้นสู้ต่อไปไม่เคยจะคิดจะท้อใจสร้างบารมีไปจนตายจากสร้างบุญต่อไปจนร่างนี้นั้นต้องตายในบั้นปลายสุดท้ายขอตามตะวันจากรักพ่ออยู่อย่างนี้จนตราบวันสิ้นชีวิตกลับดุสิตบุรีสร้างความดีไปพร้อม กัน สร้างบุญไปพร้อมกันสร้างบุญไปพร้อมกัน สร้างบุญไปพร้อมกันสร้างบุญไปพร้อม กัน
สาธุ ก็อย่าลืมนะเราก็มาทำความเสียให้เกิดขึ้นเอาวันที่10ตุลาคมก่อนเพิ่มบุญเราให้ใกล้เต็มกองเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ช่วยอธิษฐานพระอาจารย์อยากพวกเรามานะมาร่วมงานเวลาพวกเรามานี่นะมันปลื้มปิติเทวดาโกลาหลเลยเวลาพวกเรานักบุญผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยมาพร้อมๆกันเห็นไหม บุญมันเกิดขึ้นมหาศาลเพราะฉะนั้นมาตั้งผังกันแล้วก็ความสำเร็จให้เกิดขึ้น และกฐินธรรมชัยก็เป็นการรื้อผังยากจนเราให้มันสิ้นเชื้อไปเลย ให้มันสิ้นซากไปเลยไม่มีอีกแล้ว แล้วก็ตั้งมหาผังแห่งความเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระสาวิชาธรรมกายไปทุกชาติเลยเพราะฉะนั้นให้ปลื้มนะจะอย่างไรก็ตามนี่นะเกิดมาแล้วก็มาแสวงบุญสร้างบารมีมีเป้าหมายไปพระนิพพาน ระหว่างกลางทางก็คือเราเป็นมนุษย์นี่นะโอกาสทองก็คือโอกาสมนุษย์ต้องสะสมบุญให้มากสุดเต็มกำลังที่สุดอธิษฐานให้ดีและ10ตุลาคมก็อย่าลืมว่าภาคเย็นเนี่ยใครที่ทำบุญกฐินแล้วก็อย่าลืมมีบุญพิเศษก็คือกองทุนธรรมยาตรา คือทองทุนเบญจทรัพย์นั่นเองใครได้ปิดกองแล้วก็อย่าลืมมาทำบุญเราจะมีพิธีปลูกต้นเบญจทรัพย์เป็นปฐมฤกษ์ยามเย็น10ตุลาคม ภาคเย็นนะ ใครปิดกองกฐินแล้วก็เอาบุญต้นไม้นี้ด้วยนะท้ายที่สุดนี้พระอาจารย์ก็ขอบารมีธรรมของพระนิพพานของมหาปูชนียาจารย์เนี่ยให้คุ้มครองรักษาพวกเราลูกหลวงพ่อหลานคุณยายยอดนักสร้างบารมีทั่วโลกนะ ให้ท่านเติมบุญเติมบารมีกันแก้เป็นพิเศษในภาวะเช่นนี้ให้ปลอดภัยจากโควิด -19 ทั้งเติมบารมีพิเศษให้มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพพิเศษไปตามสมบัติให้มาถึงพวกเราอย่างง่ายได้ให้ได้ทันปิดกองกฐินธรรมชัยสำเร็จเป็นอัศจรรย์ทุกท่านเทอญ
สาธุ